ดินหลับตาแน่น พยายามกลั้นลมหายใจ แค่เพิกเฉย แค่เพิกเฉย เขาท่องในใจ แล้วจู่ๆ รถก็หยุดกระทันหัน เสียงเบรกดังครืด หลอเสียดสีกับถนน ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ดินค่อยๆ ลืมตาขึ้น ชายแก่ที่เป็นคนขับ ค่อยๆ หันมามองเขาทางกระจกหน้ารถ แววตานิ่งเย็น ไร้ความรู้สึก จากนั้นเขาพยักหน้าเบาๆ กฎข้อที่ 5 แวบเข้ามาในหัวดินทันที หากรถหยุดโดยไม่ทราบสาเหตุ อย่าออกจากรถจนกว่าชายแก่จะพยักหน้าให้
ดินหายใจแรง หันไปมองทางลง ด้านนอกคือถนนเปลี่ยวไม่มีแสงไฟ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงฝน เขาค่อยๆ ขยับตัวไปยังประตูหลังของรถ แต่พอลงมายืนข้างนอกได้ไม่กี่ก้าว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหลัง เสียงของเด็กชายคนหนึ่ง พี่ดิน ทำไมไม่รอหนูก่อนล่ะ เสียงเด็กชายที่ดังขึ้นจากข้างหลัง ราวกับพ่นลมหายใจเย็นเฉียบลงมาบนต้นคอของดิน พี่ดิน ทำไมไม่รอหนูก่อนล่ะ
ดินยืนนิ่ง แผ่นหลังเย็นวาบ มือเริ่มสั่นน้อยๆ เขารู้ว่ากฎข้อที่ 8 ห้ามสบตากับเด็กที่ขึ้นมานั่งใกล้ และห้ามตอบไม่ว่าเด็กคนนั้นจะพูดอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้เขาลงจากรถมาแล้ว แล้วเสียงของเด็กคนนั้นก็ตามมาด้านหลัง ขาแข็งราวกับโดนตรึงไว้กับพื้น เขาหายใจถี่ขึ้นทีละนิด ความรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่าง ค่อยๆ เข้ามาใกล้จากด้านหลัง พี่ดิน หนูหนาว หนูกลัว อย่าทิ้งหนูนะ เสียงนั้นเริ่มสั่นเครือ กลายเป็นเสียงสะอื้นที่โหยหวน
แต่ก็ยังเย็นเยียบไม่เหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิต ดินพยายามนึกถึงกฎข้อสุดท้าย เมื่อคุณลงจากรถแล้ว อย่าหันกลับไปมอง และห้ามพูดถึงรถคันนี้กับใครอีก เขาข่มใจไม่หันกลับ แม้จะรู้สึกว่ามือเล็กๆ เย็นเฉียบกำลังเอื้อมมาจับชายเสื้อของเขา ฟุบ ดินสะบัดตัวถอยหนีสุดแรง โดยไม่หันหลังกลับ เขาวิ่ง วิ่งไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน
รอบตัวไร้แสงไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีป้าย ไม่มีแม้กระทั่งเสียงของธรรมชาติ โลกทั้งใบเหมือนตกอยู่ในความว่างเปล่า